ฟังฟังท่านจะได้คัดแยกในเดือนที่สองที่สามและเดือนต่อๆไปนะครับในการ
ก็ไปถึงเนื้อมะพร้าวเนี่ย ว่าได้เลยแต่ขอความกรุณาว่าแยกให้นิดนึงครับวันนี้เป็นวันรณรงค์
กินทุกวันนะ ไอ้ไม่ติดเราไม่ตรงนั่นก็เดินไปวัน
เพราะฉะนั้นต้องได้ราคานะครับ ผู้นำหมู่บ้านนะประชาสัมพันธ์ให้ลูกบ้านมาขายและลงทะเบียนไว้แล้ว
ซื้ออะไร เพราะว่าบางคนเนี่ย คิดแล้วเอามาต่อ
หามา
ทั้งหมด เจ็ดพัน คนนะครับตอนนี้ที่เรา ลงทะเบียนอยู่
เป็นพวกแจกันวัดแล้วเป็นพวก กระถางคู่ถาง
เดี๋ยวขออนุญาตแทรกนิดนึงขอเสียมารยาทใครสงสัยให้ถามเลยนะครับแปดบาทพลาสติกสุกอ่าแปดบาทพลาสติกกรอบสีอะไรเงี้ย
ได้ค่ะ ประเภทตะกั่วก็จะมีลักษณะอย่างประเภทนี้ค่ะอลูมิเนียมค่ะราคาอยู่ สี่สิบสามบาทอะ
สอง วิธีการจัดทำถังขยะเปียก สาม การจากการคัดแยกขยะ
ผมไม่ทิ้งผมทิ้งน้ำก่อนนะ แล้วทำไงต่อ เก็บใส่ถุงถูกไหม ขายได้จริงป่ะ มารับซื้อนะครับนี่ที่บ้านขายครับแม่ผมงกครับขายไปบ้านกูมึงกินหลอดเก่า จริงๆ เออมันติดนิสัยถึงบ้านผมที่ที่ที่บ้านรองผู้ว่านะผมสั่งลูกน้องอสนี่หลอดเทียบเลย หลอดที่ทำประโยชน์มีสองอย่างไหนบ้างอย่าว่ากันนะ คือถ้ากินข้าวกินน้ำบ้านผมเนี่ยถ้าเจอหลอดเลยคือหลอดที่ผมใช้แล้วและ หลอดมีข้อดีเรื่องนึงนะ ท่านเชื่อไหม มันดีกับไม้จิ้มฟันนะ นายลองใช้ไหม จริงๆผมไม่เคยบ้านผมไม่เคยซื้อไม้จิ้มฟัน เพราะว่าผมว่ามันมันรีบปั๊บแล้วมัน มันเหมือนไอ้ตัวไอ้อะไรนะที่เป็นเส้นน่ะ มันขอความร่วมมือนะครับ ขอให้คิดว่าขยะมันคือเงิน ของที่ใช้ในทุกในบ้านทุกอย่างสามารถใช้ประโยชน์ต่ออย่างอื่นได้
อ่าขึ้นไปข้างบนดิหนูขึ้นไปข้างบน
เออเออมาข้างๆเลยไหมเออมา
อ่าเอามาถือ ถือไม้อ่ะถือไอ้นั่นยกขึ้นถือ
เออมา เออมา
ถือ
คุกเข่าคุกเข่านางงามคุกเข่า
ไอเดียรองนายกนะครับท่านรองบี
เออถือมาพร้อมไหม
หา จอบที่มันเก่าที่สุดนะครับ
พร้อมไหม พร้อมไหม
อ่า
แล้วจะตีตีข้างๆไงไหม
เอาสามเด้งแล้วกันครับสามเด้งท่าน
อ๋อเขาต้องเห็นไงเห็นข้างๆตีข้างๆกันแล้วกันนะพร้อมไหมพร้อม
รัวๆก็ได้มั้งท่าน
ห้าสี่สามสอง
สองหนึ่ง ก็เอาด้านต้านนะครับ
ตียากโทษ
เอาเพลงเพลง
ไม่ไม่
เอาปรบมือครับ
ก็คือก็คือก็คืออยากอยากให้เข้าใจกันเรื่องประเภทก่อน
ยังเปิดรับครั้งแรก แล้วเราก็จะเปิดรับไปเรื่อยๆ ครบ สาม เดือนเมื่อไหร่ถึงจะมีผลคุ้มครอง
ข้อมูลวันที่ครับ
นะคะ ทุกหน่วยงานที่อยู่ในตำบลทุ่งนางาม ไม่ว่าจะเป็นรพสต โรงเรียนครูนะคะ วัด
ครับ
ก็สามารถสมัครเป็นสมาชิกกองทุนสวัสดิการชุมชนจากขยะ
ครับ
ช่วยเหลือสมาชิก ที่เข้ากับ กองทุนสวัสดิการชุมชนจากขยะ
ครับผม
เป้าหมายของเราก็คืออยากเพิ่มมูลค่าขยะ เวลาสมัครเนี่ยเราขายเป็นครัวเรือน
อืม
แต่เวลาที่กรณีเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ครับผม
เราคุ้มครองเป็นรายบุคคล
ครับ
ถ้าสมมุติ กรณีหนึ่งครัวเรือนเนี่ยบังเอิญเสียชีวิตสองคน
ครับผม
อันนี้เราก็จ่าย คนละสามสิบบาทใช่ไหมคะเราก็จ่ายคนละสามสิบ
ครับผม ครับผม
สองคนก็เท่ากับหกสิบ สมมุติตอนนี้เรามีสมาชิกอยู่หกร้อย
ครับ
หก สามสิบแปด ศพละ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท
ครับผม
สองศพก็เท่ากับ สามหมื่นหกพัน บาท
ครับผม
ค่ะ
ที่
ชวนพี่น้องทุกคนนะคะ ที่เป็นคนตำบลทุ่งนางาม หรือว่าทำงานอยู่ในตำบลทุ่งนางาม เชิญชวนมาเข้าร่วมโครงการ กองทุนสวัสดิการชุมชนจากขยะของตำบลทุ่งนางามนะคะ
ครับ